เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมมา จากที่เมื่อวานลงคลิปก่อนอัปเดตไปนะครับวันนี้เกมอัปเดตเรียบร้อยไป คือต้องหยุดหน้าโหลดก่อนเลยเพราะว่าหน้าโหลดมันสวยมากนะครับผม แต่ว่าตัวหนังสือตัวละครมันทับกันไปหน่อยนะครับ <laughs> มันทับกับ ปกนะครับผม ตามนั้นเนาะ ผมโหลดอะไรเรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องมานั่งรอละคือมันโหลดก่อนแต่ยังไม่อัดเพราะว่าตอนนั้นไม่ว่างนะครับว่างโหลดอย่างเดียว โอเค มาเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้ยมี แจก200เพชรอ๋อนี้ตอนแรกผมเข้ามารับแล้วนะไอ้300อ่ะอันนี้ก็รับนะครับโอเค มา เฮ้ยเสียงจะดังไปวะคือ part ที่แล้วอ่ะผม เสียงเกมมันดังมากเลยโอเคหมอก็จะไม่ดังไปนะ โอเคตอนนี้ เสียงดังปะเพิ่มสักนิด ประมาณนี้แล้วกันโอเค ตู้ใหม่มาแล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปตู้ใหม่เราไปเล่นอีเวนต์กันเลยดีกว่านะครับ The Goddess Revolt เหรอ Sleep Call Awake โอเคครับผม เดี๋ยว จะเร่งดีเพราะว่าคือแบบ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะในด่านพวกนี้ไปเล่นกันเอง เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาต้องเปลี่ยนอะไรไหม ต้องใช้น้ำนะครับโอเคมันต้องเปลี่ยนนะ โอเคตามนี้ได้ตัวมาก็มี rate up นะยังไม่สุ่มเลย ใช้ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำทุกอันเลยนะ อันนี้ฮิตเดี๋ยวใส่โจมตีให้ก่อนเอ้ยอันนี้เป็น HP ป่ะไม่ใช่เว้ย ธาตุน้ำผมไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยได้อัพอะไรไว้ นี่เป็นคีย์นะครับเปลี่ยน HP ใส่ให้ตัวนี้นะ ส่วนหมอก็เอาอันนี้ไปนะครับน่าจะเป็น defense นะ โอเคไปเลย ตามพวกนี้ก็เดี๋ยวเร่งๆให้แล้วกันนะครับเพราะว่ายังไงหัวใจสำคัญของวันนี้ก็คือการฟาร์มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะไปดู store ให้ด้วยนะครับ เฮ้ยคนเดี๋ยวโอ้กดเบรกไม่ทัน นี่มันให้ใช้ตัวใหม่ด้วย skill ไหนดูซิ อ๋อเป็น reverse reverse ก็เหมือนไอ้น้องชุด ว่ายน้ำอ่ะก็คือจะเก็บ stack นะครับ เดี๋ยวเราก็ แล้วก็จะให้3 reverse กับตัวเองลองดู ว้าฟาดแซ่โคตรเท่เฮ้ยหุ่นตัวใหม่ปะเนี่ย เฮ้ย buff เฮ้ย buff โอ้โห buff ทีมโคตรเกรียน อันนี้ทำอะไรครับก็ถ้า อ๋อนี่บวก damage จาก HP หรอ โอ้ยอ๋อตัวนี้เป็นตัวแทงด้วยนะครับถ้าจำไม่ผิดตอนผมไปดูในตู้นะ ลองฟันตัวนี้เลือดเยอะดู อ๋อไม่ใช่อ๋อบวกรีโวโอ้ช่างมัน โอ้ยโคตรแรง ว้าเว้ยเท่เท่เท่ ตีธรรมดาตีเร็ว อันนี้ฟันเหมือนใน trailer นะครับ แตะแตะอ๋อ เฮ้ย skill รีไวจังหรือว่า อ๋อโดนล่ออยู่ อูแรงด้วยแรงจัด อ๋อน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วนะเพราะว่ามันเป็นให้ตัวให้ทดลองมันก็ต้องแรงอยู่แล้วเนาะ โคตรแรงครับไอ้เหี้ยแรงชิบเป่ง แรงกว่าอินาเซผมอีกมั้งเนี่ย เอ๊ะมันชื่ออะไรนะอินาเซถูกแล้ว Timekeeper อะจำไม่ได้ละอ่ะปาเร่งต่อ โอเคทุกคนมาเราเจอ อุ๊ย อุ๊ยโอ้โดนตีเราเจอน้องอันนี้นะครับโอ้โหไอ้เหี้ยโดนฟันแรงจัดไอ้เหี้ยตาย โอ้โหน้องโคตรกาก เอาเรียบร้อยไอ้เหี้ยตายหาหมด โดนฟันคนละชุดตายเลยอ่ะ โอเคครับผมจบแล้วนะครับ อ๋อแล้วก็ปลดRoad of Thorn ครับน่าจะเป็นอันข้างล่างนะโอเค เดี๋ยวเรามาสรุปเพจกันนะครับผมนะสำหรับด่านแรกนะครับ โอ้โหเหี้ยนานเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหกูอัดมา เกือบ10 นาทีอ่ะ โอเคมีทั้งหมด15 stage นะครับ stage ละ30ก็ได้ประมาณ513ประมาณ500กว่านะครับ500กว่าเพชรนะ แล้วก็ปลดล็อก Road of Thorn นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นที่ อ้าวเดี๋ยวอันนี้เป็นเนื้อเรื่องอีกเหรอ โอ้ battle มันอยู่ข้างล่างอ๋ออันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับผม โอ้โหไอ้เหี้ยอีกเยอะเลยอ่ะ ช่างแม่งคือผมมีเพชรเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะผมมาดูเพชรกัน เพชรผมมีประมาณ 2,900 นะโอเค งั้นเดี๋ยวสุ่มรอบแรกก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสุ่มรอบแรกแล้วก็ ถ้าเพชรมันพอรอบที่2หรือไม่พอก็เดี๋ยวไป นั่งเล่นแล้วกัน นี่ตู้ใหม่นะครับแล้วก็เขาบอกว่า normal summon เนี่ยมัน ถูกเปลี่ยนนะ เดี๋ยวอ๋อต้องดาวน์โหลด last version นะครับ คือมันต้องการจะเปลี่ยนตู้เนี้ยแต่ว่าผมขอสุ่มนี้ก่อนแล้วกันนะ คือมันอันเนี้ยต้องไปโหลดน่าจะต้อง โหลดหน้าเว็บนะครับเพราะว่าคือผมตอนผมอัปโหลดเนี่ยผมเข้าเกมให้มันโหลดเองเลยนะไม่ได้โหลดอันนี้นะครับ หรือว่าต้องไปโหลดจริงๆวะเดี๋ยวนะ ขอเช็คแป๊บนึง งั้นทุกคนเดี๋ยวผมไปอัปเกรดแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมา โอเคครับทุกคนมาผมไปอันนี้มาละ เดี๋ยว ทำไมกลายเป็น0 ดอลตอนแรกผมยังเหลือ50นะโคตรเยอะเลยนะ งั้นถ้าผมกด1ใบนี่คือได้เลยปะเนี่ยเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะ อันนี้คือไม่รู้เลยคือแบบโหลดเสร็จปุ๊บผมกดเข้ามาเลย ถ้าได้ SSR คือใช่นะครับคือเมื่อกี้เรทมัน0ไงคือมันต้องได้แล้วอะ มันไม่ได้มันไม่ใช่นะครับ ใบเดียวนะไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะนะกดปุ๊บคือเปิดเลยนะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมกดเปิดเลยเพราะว่ามันมีอันเดียวอยู่แล้ว โอ้ยกระตุกกระตุก
猫の鳴き真似をしろだと？
ได้ยินเสียงปะ
ふん、私がお前の言いなりになると思うにゃ。
อ๋อเดี๋ยวนะ ไอสัตว์ได้ Harvest Moon โอ้โห โอเคได้อยู่ครับได้อยู่แสดงว่าเขาน่าจะแจกแบบที่ทุกคนไม่รู้นะ ไม่หรือว่าผมไม่รู้วะ ผมจำได้ว่าตอนแรกอะตู้นี้มี50เว้ยตู้หนึ่งเป็น70ไอ้ตู้ที่เป็นแบบตู้ไอ้เนี่ยตู้ limited อ๋อนี่ไงมันกลับมาเป็น96โอ้โอเค โอเคครับโอเคมา พร้อมละพร้อมละ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเรามาดูร้านค้ากันก่อน ผมมีเงิน1 ล้านละน่าจะโอเคเนี่ยตอนแรกร้านนี้มันกดไม่ได้นะครับเนี่ยไอ้ร้านเนี่ยมันอัปเดตนะ ผมกดเปิดขึ้นมาไม่ได้ ตั๋วก็แลกไม่ได้ครับ <coughs> เสียใจนะแลกไม่ได้โอเค ใช้900นะครับก็คือ 9,000 นะแลก10สุ่มโอ้โหไอ้เหี้ยกว่าจะได้ 9,000 อ่ะเราสุ่มก่อน1ครั้ง Goddess Summon New Year ครับมิซากิกับคาทิล่านะครับ ผมก็จะไม่กระตุกนะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กระตุกเฉย กดเลยละกันนะครับไม่ดีรอละ ปิดเบราว์เซิร์ฟก่อน ถ้าใครที่อยากให้ผมสอนวิธีอัปเกรดก็บอกได้นะอัพเวอร์ชันเกมแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ยากอะไรนะเดี๋ยว3รอบ3รอบเป็นเลขมงคลเดี๋ยวผมรอ3รอบ รอบ2นะ รอบที่3 let's go รอบแรกไม่น่าออกนะ ตามสูตร ตามนั้นครับ สว่างใส ไม่ออก 1,800 โห แล้วมี1,100 ไอ้เชี่ยไม่พอครับ ต้องไปเล่นเติม อ่ะ โอเค โอเค เผื่อให้ได้2สุ่ม ผมจะไปเล่นต่อนะครับ โอเค เพื่อได้2สุ่ม เราจะไปเล่นต่อนะครับ ก็คือจะปั่นด่าน อันนั้นให้หมดนะ ไอ้เรดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ จำไม่ได้แล้ว Weekly Event โอเค แล้วก็ Battle Event Battle Event Quest นี่เพิ่ง900ขั้นเองอะได้อะไรเยอะวะ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นนี้2ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะได้เยอะอยู่นะ ไป อ่ะนี่ผมรัดเลยแล้วกันนะ คือกูไม่เล่นให้มึงดูละ แม่งยาวจัด นั้นเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันครับ 3 2 1 let's go ไปดิ
2,000 years later.
โอเคครับทุกคน หมดแล้วอะสำหรับ โอ้โห stage The Red Horn นะครับ ไอ้เหี้ย คือผมนั่งเติมน้ำยาขวดหนึ่งอะผมก็เลยแม่งขี้เกียจเติมสัตว์ขวดใหญ่เลยละกัน ก็ผ่านมาแล้วนะครับ มี6ด่าน ใช่ มี6ด่านนะครับ ด่านละ30 เรารับรางวัลด้วยเลยนะครับ จะได้รู้เราสุ่มได้เท่าไหร่นะครับ ได้200นะ ก็ตั๋ว2ใบ โอ้โห ไอ้เหี้ยได้200เองเหรอวะ มีแจกฮีโร่ป่ะ เดี๋ยวผมเลื่อนดูก่อนนะ น่าจะมีตั๋ว10ใบเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีแจกฮีโร่หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ ไม่น่ามีนะ อ๋อมี background นะครับ โอเค ชุด2ตัวนี้ผมว่าสวยนะ background นี้ใส่น่าจะเหมาะนะครับ นี่มีตั๋ว10ใบนะครับ ตอนที่ 25,000 นะครับ แต้มน่าจะตันประมาณ 100,000 ป่ะ โอ้แต่มันให้ตั๋ว2รอบเลยนะ อ๋อไม่ครับ มันตันที่ 40,000 นะครับผม โอเคมาสุ่มได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ไอ้เหี้ยรอบแรกเกลือไอ้แซ่ โอ้เงินมี1ล้านนะครับ คืออัพได้พอดีไง เออแต่ว่าทำไมผมมีไม่พอวะ อ๋อเมื่อกี้น่าจะได้180นะ ไม่ใช่ 1,500นะครับ ไป1,080โอ้เนี่ยต้องแลกตั๋วเหมือนเดิม โอ้ยผมมี 1,500 ใช่ไหม มันตั๋วละ180ก็ 1,500ก็ได้ 6 7แลกมาหมดเลยแล้วกันนะ เพราะมันต้องใช้อยู่แล้วแหละ ให้ใบเดียวไอเวน เฮ้ย สุ่มไม่ได้นะเนี่ยใบเดียวอะว่า โอ้ไอ้เหี้ยไม่พอ โอ้ไม่นะ ตั๋วไม่พออ่ะ ได้มาอีก60 1,600ไม่พออยู่ดีป่ะวะ งั้นผมรัชเลยแล้วกันนะ คือรีบจัดตอนนี้อยากได้มาก ผมอัดทุกอย่างที่มี ลบแล้วก็หนึ่งสอง ประมาณนี้ เคลียร์แล้วก็รัชให้หมดนะครับ โอเค ตูม โอเค เวล59พอดีครับ ได้มา1,000 แต้มนะ แล้วก็ claim reward นะครับ มีเพียง150โอเคครับผม พอดีครับ น่าจะได้ละ มาสุ่มนะครับผม summon New Year อีกหนึ่งรอบ จัดไป ไม่รอละ สุ่มเลย จังหวะนี้ออกมาเป็น เฮ้ย มันต้องได้ละนะรอบนี้หมุน2รอบก็ได้อะเฮ้ย หมุน หมุน2รอบแหละ ถอยมาหน่อยนะ รอบที่แล้วหมุน3รอบไม่ได้นะ อันนี้รอบแรกนะครับผม รอบที่2หรือผมนับเลขผิดป่ะ คือเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูจอไง ม่วงเถอะ ไม่ม่วง โอเค สรุปก็คือเกลือนะครับ โอเค ไม่มีคำปลอบใจอะไรทั้งสิ้นนะ ก็คือเกลือนะ เกลือคือเกลือ โอ้โห ผมว่าอีเวนต์นี้ชุดมันสวยว่ะ อยากได้มากเลยอะ แต่ผมไม่อยากเติมว่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้กันนะครับสำหรับสุ่ม โอ้ นี่กดไป80 ดอลลาร์แล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เหมือนอีเวนต์สิ้นปีเลย สิ้นปีผมได้บ่อยนะ โอเคครับ ใครที่เข้ามารับชมอยู่ถึงตรงนี้ก็อย่าลืมผมช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้กันด้วยนะ ถ้าใจดีลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับ สวัสดีครับผม แต่ขอรัชก่อนนะ ผมใช้อันเล็กเลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันแค่10อ่ะ อันเล็กมันน้อยนะ เราก็รัชอีกหนึ่งทีครับผม โอเค น่าจะไม่ได้นะ ยังไม่ได้10อัน โอเคครับผม ไปคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม ไปละ บ๊ายบาย คนอื่นแม่งสุ่มได้ กูยังสุ่มไม่ได้เลย ไปละ โห คลิปนี้สุ่มมี2รอบไอสัตว์ ทั้งคลิปมีแค่ลงดัน โอเค ไปละ